ตกหนักไม่หนักดูเอานะคะ น้ำท่วมเลย สดชื่นเลยค่ะ วันนี้ฝนตกเป็นฝนแรกนะคะ ตอนที่ตกถ่ายไม่ได้ค่ะ ฟ้าร้องฟ้า ฟ้า ฟ้าแรงค่ะ หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเวลาฝนตกแล้วน้ำจะท่วม เพราะว่า ท่อจะ ท่อจะตัน เนี่ยค่ะ ฝนกำลังจะลง นะคะ ท้องฟ้ามืดเลย โอ้ อากาศสดชื่นเลยค่ะ ไม้ดูดอกไม้ของเรา ปกติเราก็รดน้ำอะนะคะ วันนี้ล้มระเนระนาดเลย ลม ลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลย อันนี้ต้น อันนี้รักแรกพบอะนะคะ ดอกบานแล้วค่ะ อืม โอ้ สดชื่นมากเลย ดอกแค ดอก ดอกไม้ อันนี้กระทกรกค่ะ เวลาบานนี้สวยสวย กระทกรก นี่ค่ะ ดอกกระทกรก นี่สวย กระทกรกค่ะ อืม สดชื่นมากเลยค่ะ เวลาฝนตกเนี่ย ฝนมาอีกแล้วเนี่ยก็ มะลิค่ะ มะลิ มะลิลามะลิซ้อนนะคะ อันนี้มะลิลาค่ะ มะลิลาไม่ใช่มะลิซ้อน มะลิลาก็สวยออกดอกทั้งปีนะคะ มะลิลาเนี่ย ช่วงนี้ดอกโรยแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกอีก เนี่ยค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ระบายไม่ทัน แต่เราก็ไม่ให้ระบายอะนะคะ เพราะว่าเราต้องการจะให้ดินชุ่มค่ะ อืม ดอกต้นไม้สวย สวยมากเลย นะคะ